ได้มากันเลย สวัสดีค่ะพี่เสีย
ตัวนี้ก็อยากเข้ากล้องด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ได้ไปเอาดินมานะคะ ก็เลยจะทำการลำเลียงดินนะคะ ก็อยู่ตรงโน้นนะคะ ในรถ พอดีพาเอามาแล้วก็ยังไม่ได้ลำเลียงนะคะ เดี๋ยวจะทำการไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ดินของเรานะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ พักเหนื่อยก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่ขนไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะนี่ดินของเรา ก่อนที่จะไปเติม ในแปลงนะคะ ก็มี คอมเมนต์มาถามกันอยู่นะคะว่าผสมดินยังไงนะคะทำไมดำดีจังนะคะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ผสมเองนะคะ คือไปเอามาตรงที่กาบิดเพลสนะคะ ไม่รู้คนอื่นเขาเรียกว่ายังไงแต่ว่า ส่วนตัวเรียกกาบิดเพลสนะคะ ตรงที่เอาขยะไปทิ้งนะคะ เขาจะมีดินไว้ให้อยู่นะคะเราก็ ตอนที่เราเอาขยะไปทิ้งเราก็เอาดินมาด้วย เอามาเพิ่มเพราะว่า ข้างในแปลงรู้สึกว่าดินมันจะยุบนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกปีแรกเนาะ เติมดินไปแล้วก็เวลาเรารดน้ำ นานไปนานไปดิน ยุบนะคะ ก็เลยจะเอามาเติมนะคะค่ะ ตอนนี้ก็ขนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มานั่ง ในสวนนะคะ เริ่มโตขึ้นมากแล้วนะคะ นี่ โชว์ผักให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นซูกินี่นะคะ โตเยอะมากแล้วเหมือนกัน นี่ ผักชี นะคะ ผักหอมป้อมเนาะถ้าบ้านเราก็อันนี้นี่ค่ะ lettuce สลัดนะคะ เยอะมาก โตเยอะมากแล้วนะคะนี่ขณะนี้ก็เวลา5โมงนะคะ5โมงกว่า5โมงเย็นนะคะ ของประเทศเดนมาร์กเนาะ แดดก็ยังเปรี้ยงป้างอยู่นะคะ สังเกตดูแดดข้างนอกนะคะ ก็เลย มานั่งหลบ แดดข้างใน สักหน่อยนะคะ อันนี้ต้นบรอกโคลีนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการเอา พวกนี้ออกอยู่เพื่อให้เขาโตนะคะ นี่ เริ่มโตแล้ว นี่ดินที่เอามาก็จะเอามานี่ค่ะ มาเติมให้เขาอย่างนี้นะคะ เพราะว่า ตอนที่ปลูกเนาะ ปลูกหยอดเมล็ด แล้วก็เวลารดน้ำดินมันก็จะยุบลงไปนะคะ ทำให้ต้น ไม่แข็งแรงนะคะ ทำให้ต้นโคลงเคลงนะคะ ไม่ได้แยก เอาต้น เล็กๆเขาไปปลูก ข้างนอกนะคะ คือหยอดเมล็ดแล้วก็ ให้เขาโตแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีพื้นที่ด้วยนะคะ ก็เลยไม่แยกออกไปเนาะ ให้เขาโตในนี้เลย แล้วก็ เอาดินมาเพิ่ม นี่ค่ะ นี่เอาดินมาเพิ่ม นี่ ระหว่างที่พักก็นี่เลย นี่ด้วย เหมือนแคบหมูบ้านเรานะคะ อันนี้ เฟสเกอร์สแวร์นะคะ ของเดนมาร์กเนาะ กินแทนแคบหมู เหมือนแคบหมูบ้านเราได้เลยค่ะ อันนี้ ชอบกินนะคะเป็นกับแกล้มเวลาเหนื่อยๆก็นี่เลย กินได้ประกอบ โตมากนะคะ อันนี้คือต้นที่แยกออกมาปลูกนะคะ นี่ต้นที่แยก นี่แยกออกจากพวกนี้มาปลูกตรงนี้นะคะ นี่ ไม่มีพื้นที่ให้แยกออกมาเยอะนะคะ ก็เลยปลูกย้อมแย้มกัน เนี่ยเพิ่งให้ปุ๋ยน้ำไป นี่ค่ะ ปุ๋ยน้ำตอกไข่นะคะ ไข่1ฟองเนาะกาแฟครึ่งช้อนโต๊ะ มีเกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ผงชูรส1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ2ฝา ก็คนใส่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ2หรือ300 ml ก่อนนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ ส่วนที่เราผสมไว้ 1 ช้อนต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ ถ้าเราใช้ 5 ลิตรก็ใช้ 5 ช้อนนะคะ อันที่เราผสมไว้นะคะ แล้วก็เอามาลดได้เลย อันนี้ ไม่ได้ทำการหมักไว้นะคะ เอาสูตรนี้เลยนะคะ เพราะว่าสะดวกและรวดเร็วดี แต่ถ้าใครจะทำเป็นฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมสดอันนั้นก็ศึกษาได้อีกใน YouTube นะคะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนนะคะ แต่ถ้าอยากจะทำตามก็เดี๋ยวจะแปะ สูตรไว้ให้นะคะ ใต้วิดีโอนะคะ รอบๆนะคะ มีหน่อไม้ฝรั่งด้วยนะคะ เพาะไว้ในกระถางก่อนนะคะ ก่อนที่จะ เปลี่ยนออกไป ปลูกที่ หน้า หนาว หน้า winter time มาอย่างนี้ค่ะ ก็จะให้เขา นอนหลับเนาะ แล้วตอนหน้าร้อนก็จะให้เขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แมงลักไทย ก็จะย้ายแบ่งใส่กระถางอีกทีหนึ่งนะคะ แบ่งออกมาใส่กระถางแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่ง ทำการย้ายเมื่อวานนะคะ นี่โหระพานะคะ นี่ แมงลัก แอสพารากัสนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ อันนี้เขายังไม่งอกนะคะ เพิ่งเอามาปลูกเมื่อวานนะคะ รอให้เขางอกก็จะเหมือนตัวนั้นนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปปลูก ข้างนอกนะคะ ดินตามธรรมชาติ อันนี้สวยงามมาก นี่ผักหอมป้อมนะคะ นี่ถั่วลันเตาก็เริ่มจะหาที่เกี่ยวแล้ว นี่ ทำเชือกไว้ให้เขาอยู่นะคะ นี่มีผักชีลาวด้วยนะคะ กวางตุ้งด้วยนะคะบล็อกสวยโตมากแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เขา ขึ้นเต็มที่ แต่ว่ายังไม่มีเมนู ทำนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ เก็บ แล้วก็เอาไปลวกนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซแช่แข็งไว้นะคะ แล้วแต่เมนูของเรานะคะ ทำแกงอ่อม หรือว่า กินกับน้ำพริกอย่างนี้นะคะ อยู่ที่นี่ก็แช่แข็งนะคะ นี่ <laughs> มีขึ้นช่ายด้วยนะคะ ต้นนั้นยังเล็กอยู่ เดี๋ยวจะเก็บแรดิชออกนะคะ นี่ พื้นที่ของเขาได้โตนะคะ นี่ โอ้ย ได้รับแสงแดดน้อยนะคะ หัวไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่จะลงลำต้นแทนนะคะ นี่ ได้รับแดดน้อย ต้นก็จะยืดยาวอย่างนี้นะคะ จะเก็บออก ขึ้นช่ายเขามีพื้นที่โตนะคะ เซลลอรี่ นี่ก็คือในสวนในเรือนกระจกนะคะ เดลฮูด คนเดนมาร์กก็จะเรียกเดลฮูดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู แรดิสอีก ในโซนข้างนอกนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว มันฝรั่งนะคะ กระตอฟเฟอร์ เห็นไหมคะ ข้างนอก อันนี้ข้างในใบเขาจะยาวนะคะ มีเอาไว้ก่อน ข้างนอกนะคะ ใบเขาจะสั้นแต่ว่า นี่ แตกต่างกันนะคะ ข้างนอกกับข้างในเนาะ โตไวมากค่ะ อันนี้เก็บออกไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ย เก็บออกไปเยอะเลย กินไม่ทันนะคะ ไม่ใช่อะไร เก็บไปแจกเพื่อนบ้านบ้าง นี่นะคะ ปลูกหลบมุมไว้หลายที่มาก ยังไม่ได้รดน้ำ ผักเขาเริ่มโตแล้วก็รดครั้งเดียวนะคะ ตอนเย็น ประหยัดน้ำด้วยนะคะโซนนี้นะคะ ผักกาดหอม ผักสลัดบ้านเรานะคะ นี้แครอทนะคะ บรอกโคลีนะคะ เดี๋ยวจะทำการเก็บ แรดิชไปกินกับน้ำพริก ตอนเย็น ถือเป็นการปลูกผักที่คุ้มอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอตัว รดน้ำผักก่อนนะคะ นี่ดู โซนด้านนอกนะคะ ยาวไปถึงโน่นเลย อันนั้นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ นี่